สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ผมแบบบรรทมและพี่น้องมื้อนี้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเชียงคานนะพี่น้องเมื่อคืนนะครับมันมีเทศกาลไหลเรือไฟออกพรรษานะอยู่นี่นะครับ แต่ว่าน่าจะฝนตกนะครับเบิ่งจากสภาพแล้วนะครับ นี่นะครับ พอดีมาธุระแถวเชียงคานนะครับ ก็เลยแวะมาเบิ่งบรรยากาศเชียงคานนะครับ หลังโควิดว่าเป็นยังไงนะพี่น้องสิเงียบเหงาบ่นะครับ หรือว่าสิมีนักท่องเที่ยวหลายบ่เนี่ยนะพี่น้อง เท่าที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือมันยังเป็นตอนเช้านะครับ ก็เลยยังบ่เห็นนักท่องเที่ยวหลายส่ำใดนะครับ แต่ห้องพักอะแบบเต็มหลายนะพี่น้อง การท่องเที่ยวน่าสิกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งมุมต่างๆนะครับของเชียงคานเอาแบบคร่าวๆนะพี่น้อง เพราะว่าแวะมาคราวเดียวนะครับ ก็เลยสิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผม
เป็นหมอน
สงสัยน้องไม่ได้นอนเมื่อคืน
มองนะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ
วันนี้มากับเจ้าทินนะครับ
ท่านนะ
น้องหม่อมนะครับ น้องหม่อมนี่ โสด
โสด
<laughs> บอกแล้วว่าโสด <laughs>
ต้องบอกประกาศ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ <laughs>
เอ็ดเปีย
ทักเฟซได้นะครับ
หม่อมหม่อมจ๋านะคะ
โอเคจ้าปะเข้าไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ
เงือก
ถือว่าคึกคักเลยพี่น้อง ถ้ามันแบบว่าเฮาแบบว่าสถานการณ์เนาะทางโควิดนะครับ
ก็ได้เอาไปฝากเลย
เดี๋ยวเราไปเบิ่งพวกของกินนะครับ ว่ามีหยังน่าสนใจบ่เนาะ
เมื่อยย้อนว่าใส่เน็ตได้เปล่าวะ
บรรยากาศก็คืองานกาชาดอะเนาะ เป็นฟีลงานกาชาดนะ มีพวกขนมเยอะแยะเลยพี่น้อง ขนมโป้งนี่
ลูกค้าก็เอาแล้วเอาเลย
กินร้านนี้แหละ ไปเลยจ้า อันนี้เป็นโจ๊กเนาะพิเศษไข่นะครับ มี บรรยากาศริมโขง
ค่ะ
ไข่กระทะ กินด้วยกันก็ได้มันจะได้
ของแท้
โดยตรง
ของแท้อันนี้คือไข่กระทะเด้เนาะเป็นก็ใส่ปักแตงมา
ไก่ลาว
นี่นะครับ ไข่กระทะ เบิ่งดูพากันหิวหลายเด้อพี่น้องเบิ่งดูพุ่น ฮอดบ่ปาก
พี่ทำไมไม่มานั่งตรงนี้ตรงกลาง นี่ทิ้งไว้ให้ได้โดนของฝากด้วย ได้มาเดิน รับช่วยกันนะคะ ใส่พร้อมแมสอะไรคืออลังการ ปั่นจักรยานสอดขึ้นมาตัวนี้เธอ
แม่น
พี่แดดน่ารัก
บางเขาจะเห็นริมโขงแล้ว เฮ้ยระวังมืนเลย
ตะลุดเลยใส่กัน
เป็นตะมืนอยู่เด้
มัน หนูดึงกางเกงในก่อนกางเกงในหนูเข้าวิน
เมื่อกี้ผมดึงแล้ว
อ้วนนะ ผมด้วยอ้วน ต้องบอกให้ มา
อ๋อนึกว่าน้ำสิไหลเนาะน้ำก็ยัง
คือเก่าอยู่
โอเคปกติอยู่ บรรยากาศริมโขง ที่เชียงคาน
อันนี้เดินทำงาน หายก็หาย นั่นนั่นครอบหมวกไว้ แต่ว่าขอให้มัดได้